คุณ NATTHARIKA เหรอ แม่นบอ ผิดถูกประการใดอย่าว่ากันเด้อ ทำยังไงให้หายคิดมาก เอ๊ะ ลุงบอกว่าคิดมากดีนะ <laughs> มนุษย์ไม่คิดเหมือนชีวิตยืนตายกลางทุ่ง มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่คิดมันคืออะไร ถ้าคิดแล้วมันหาจุดจบไม่ได้ มันก็เหมือนกับพายเรือในอ่าง เพราะฉะนั้นหลักการคิดเนี่ย มันต้องมีหลักการคิด มีวิธีคิด มีการสรุปสิ่งที่ได้คิด ได้คิด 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 คำถามมีว่า คิดได้หรือยัง ถ้าได้คิดพร้อมกับคิดได้ มันก็น่าจะมีจุดจบ ถ้าคิดไม่ได้ ก็ยังต้องคิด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 ไปเรื่อย เพราะฉะนั้น การที่จะบอกว่าคิดมากนะมันไม่ดีสำหรับลุงบอกว่าคิดมากดี แต่จำเป็นมากนะครับ จะต้องสรุปทุกสิ่งที่เราคิด จบไหมครับ พอสรุปได้ปุ๊บก็วางไว้ห่างตัวหน่อยนึง เอาไว้เป็นตัวหนึ่ง เป็นจิ๊กซอว์หนึ่ง คล้ายๆกับเป็นข้อมูลหนึ่ง เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเราไปเจอสิ่งใดก็ไม่รู้แหละ ในการรับรู้เรียนรู้ สิ่งนั้นมันก็จะมาลิงก์สิ่งที่เราเคยคิดเอาไว้ ลักษณะอย่างนี้ ผมก็ว่ามันดีนะเหมือนกับเรียนหนังสือไง <laughs> ใช่ไหมล่ะครับ ไม่ใช่เดินหน้าอย่างเดียว แต่หลังไม่เคยจำเลยนะเพราะฉะนั้นการจำคิดแล้วสรุปสิ่งที่คิดมันก็แปลว่าจำนั่นเอง อยู่ที่ว่ามันมีสาระเพียงใดล่ะ ถ้ารู้ว่าไม่มีสาระ มันก็น่าจะโยนทิ้งข้างทางไป เป็นผงเป็นฝอยไปอย่างนี้ดีกว่าไหมสรุปกันแล้วกันนะ คิดมากดีกว่าไม่คิดกันแล้วกัน แต่ทุกๆความคิดต้องสรุปให้ได้ แล้วเราจะเห็นคุณค่าของความคิดของเรา และจะได้ไปต่อได้มิฉะนั้นเราก็จะวนอยู่ตรงนั้นแหละ เสร็จแล้วก็ให้เกิดคำว่าปวดหัวปวดเหตุอารมณ์ขุ่นมัวโอเคนะก็หวังว่าคงทุกๆความคิดต้องสรุปให้ได้และนั่นคือประโยชน์ของความคิดครับผมจบครับ